Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary?
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาวยุทธทุกท่านครับผมมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม คลิปนี้ครับมาเอาหินลูกรังครับกับเจ้า โกเบครับ Mark Three ครับโอ้ Mark ซีครับสองร้อยสิบเอามาดู มาเจอครับเพลาเดียวพอดีครับ สิบล้อ ออกได้หรือเปล่าครับ สิบล้อหน้ายาวเพลาเดียวครับ ออกได้ไหมครับออกได้ไหม เสียงนี่ลั่นแล้วเสียงนี่ลั่นเลยอ๋อ ได้ไหมครับ โอ้กำลังพูดเลย เอ้ยอยู่ อยู่แล้วครับอยู่แล้ว มาแล้วครับ โกบี มาทีครับมาที เรียบร้อยเลยครับผม เอาลงสาย
ฮะ
เอาลงสาย
ไปลงถมเจ้าของถมที่เจ้าของ ร้านมันเละ โอ้คำมองมันผ่านผมมันยังยังยังกับมองนี่แหละนี่
เสือเร่บนครับเสือเร่ เสือเร่บนครับ เสือเร่บนแล้วโอ้หินดูครับหินน้ำออกเลยครับ ว่าหินอย่างสวยครับผมหินสวยมากเลย <laughs> เสือตูดแล้วผมมาได้ช็อตเด็ดเลย รอยแข็งครับนี่หินครับ โอ้ เพลาเดียวนะเพลาเดียว โอ้ไอ้หลงเราจะไปได้หรือเปล่า นี่มี slow นะครับนี่ slow เดี๋ยวเสียเล่แจงอ้างครับ โอ้น้ำซึมครับ อ๋อมันแข็งอย่างนี้เหรอ มันแข็งอยู่นะครับ โอ้ลืมเอาเอ็มร้อยมาให้เสียเล่เว้ย ลืมมาลองตักฟันใหม่เนาะ หินอย่างแดงเลยครับพี่น้อง ย่ำครับย่ำย่ำเหยียบเหยียบ ไปครับ ร้อยลงครับถอยครับเอาผม ถอยมาแล้วตอนนี้ครับถอยไปใส่หินครับเพราะว่าจะเอา สิบล้อไอ้ลงครับไปทำสีรถใหม่ครับนี่ครับรื้อออกหมดแล้วทำหัวใหม่ครับจะขนหินไปสต็อกให้หกล้อครับตักอยู่บ้านครับเลยต้องมา ซื้อหินครับ ไปให้หกล้อครับตักขายอยู่บ้าน เดี๋ยวพาลงด้านล่างครับ เดี๋ยวนี้เราก็ลงมาแล้วผม โอ้หินประมาณเมตรครับหนึ่งเมตรครับหิน พร้อมเรื่องหินแต่ว่าหินสวยครับ ย้อนแสงครับพี่น้อง โกเบมาร์คซิครับ ตัวเดินแรงครับคันนี้ ซื้อมาล้านห้าครับถึงบ้านครับประมาณสามเดือนแล้วคันนี้ รถเสียซี่ครับ เสียเล่เป็นคนขับครับ รถเท่าแก่ซี่เสียซี่เสียซี่มักจก อันนี้เสียเล่มักจกเป็นคนขับ ฟันปีศาจครับ โอ้ ดิน ดินอ่อนๆหินอ่อนๆครับนิ่มๆ ตักอุ้มเอาอุ้มเอาเลยครับ เดี๋ยวเชือกแรกลองทางก่อนนะครับผม จะ ออกได้หรือเปล่า นี่น่าจะมาสองคันครับ สองคันก่อนนะ โอ้เสีย โอเล่คนมักจก ใส่ให้เยอะให้เนาะ ลองทางออกได้หรือเปล่าเนาะ เราจะไปสต็อกที่บ้านครับ พรุ่งนี้เราจะเอารถไปทำสีครับผม ดูครับ เรือเอาเอ็มร้อยมาฮะ รอบหน้าจะซื้อเอ็มร้อยมาลองเคี่ยวไหมกัน <laughs> ไปครับไปแล้วผม มันยังสวยครับ ออกได้ไหมเนาะพี่น้องเอ้ยรถเราร้อยเก้าห้าครับ ส่วนมากมีแต่สองร้อย สองร้อยสี่ครับสองร้อยยี่ครับมาครับแล้วก็สองร้อยหกครับ สมูหรือจะจ้าครับผม เมื่อกี้นี่ย่ำทางเรียบร้อยแล้วครับหลังจากเสียเล่ครับแต่งทางครับผมเอารถย่ำสองสามรอบแล้วผม ผ่านไม่ผ่านครับ มันได้ยินเสียงเครื่องครับเพราะว่า สอดครับ พื้นมันทะลุครับมันสอดครับพี่น้อง มันสอดแล้วพื้นครับ อ่ะ เดี๋ยวกันไปต่อครับผม ตรงนี้เราจะเอาสิบล้อไปแต่งครับใส่ แคปเลด หน้าเลดครับแล้วก็รอกันชนครับ ใครมีกันชนของ สิบล้อไอ้หลงครับเลดครับของนอก เม้นบอกนะครับใครมีขายครับผม ตอนนี้ผมกำลังสั่งญี่ปุ่นครับสามเดือนครับกันชน ราคาอยู่ที่ประมาณสองหมื่นว่ากันอีกสามเดือนได้ประมาณปีใหม่ครับโอ้รอนานครับ รอของนอกอันไหนไอ้หลงนี่แพงครับ จะแต่งสิบล้อไอ้หลง ทางเล็กแน่นอนครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ